This is KKBS Podcast. Easy Talk, Easy Listening. คุณกำลังฟัง KKBS Podcast คุยง่ายๆ สบายๆ สไตล์ KKBS.
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปิ่นประภาแสงจันทร์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการบัญชีนะคะ คณะบริหารธุรกิจการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าปิ๊กนะคะ วันนี้นะคะปิ๊กจะมาแชร์ งานวิจัยที่ตัวเองทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็ชอบนะคะ เป็นธีมFair Value Accounting and its Effect นะคะ แปลเป็นภาษาไทยนะคะว่าเป็นแนวการบันทึกบัญชีแบบมูลค่ายุติธรรม แล้วก็การนำเสนอสินทรัพย์และหนี้สินนะคะด้วยราคามูลค่ายุติธรรมนะคะกับผลกระทบของการใช้วิธีการ report แบบสมัยใหม่ หรือว่าแบบที่เรียกว่า Fair Value Accounting นะคะ คราวนี้ขออนุญาตเล่าเรื่องก่อนว่า Fair Value Accounting เนี่ยมันมีstory ยังไงนะคะ มันคืออะไร ตัว Fair Value Accounting เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นfinancial reporting approach นะคะ เป็นวิธีการหนึ่งในการนำเสนอรายงานทางการเงินนะคะ โดยมีแนวคิดว่าให้บริษัทหรือว่ากิจการเนี่ยนะคะพยายามที่จะวัดมูลค่าของสินทรัพย์นะคะหรือว่าหนี้สินเนี่ยด้วยมูลค่าที่มันสะท้อนราคาตลาดมากที่สุดนะคะหรือสะท้อนราคาที่เราสามารถซื้อหรือขายเพื่อที่จะชำระหรือปิดหนี้ของกิจการได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไอเดียที่ค่อนข้าง contrast กันกับแบบ traditional accounting หรือว่า cost method ที่ทุกอย่างจะต้องเป็น cost ที่แน่ชัดนะคะตาม evidence เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดในมุมมองของบัญชีก็คือว่าตัว fair value accounting เนี่ยจะค่อนข้างเป็น subjective เพราะว่าเราจะต้องมีการประมาณการเอาว่าสินทรัพย์แบบนี้ราคาตลาดซื้อขายกันมันน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่ แล้วยังต้องมาตีความกันอีกว่าตลาดที่ว่านั้นคือตลาดอะไร ผู้เล่นในตลาดคือใคร ใครเป็นคนประเมิน นั่นคือคำถามที่ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักบัญชี นักวิจัยอะไรเงี้ยอยากจะรู้ แล้วก็มองว่ามันค่อนข้างน่ากลัวตรงที่ เมื่อมันต้องอาศัยหลักการประมาณการเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่มันจะไปเปิดช่องให้กับmanagement หรือว่าผู้บริหารของกิจการเนี่ยสามารถใช้ทำaccounting cooking หรือว่าการทำ creative accounting เพื่อให้ตัวเลขทางการเงินเนี่ยมันสวยนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ราคาหุ้นมันสวยตามมาด้วยนะคะ ทีนี้ พอ story มันเป็นอย่างนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการนำวิธีการนี้มาใช้นะคะ เพราะในช่วงแรก ๆ เลยประมาณปี 2007 เนาะก็จะมีการนำเสนอไอเดีย Fair Value Accounting เข้ามา ก็จะเห็นได้ว่านักวิชาการหรือว่ากลุ่มนักบัญชีหรือผู้ที่เกี่ยวข้องหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะมองว่า จริง ๆ แล้วมันมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าถ้าเรานำเสนอทุกอย่างนะคะ ให้มันเป็นคอนเซปต์ Fair Value Accounting เนี่ย มันจะสะท้อนมูลค่าที่เราสามารถเปรียบเทียบได้ และสามารถรู้ได้เลยว่าในอนาคตถ้าเราซื้อหรือขายสิ่งเหล่านี้เงินจะต้องออกหรือเงินจะต้องเข้าประมาณเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณยังมองว่าฉันยึดมั่นในความน่าเชื่อถือของวิธี cost method แต่คุณต้องคิดว่าอย่างนี้ ถ้าคุณซื้อที่ดินมาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ราคาไม่เคยปรับเลย คุณจะไม่รู้นะว่าสินทรัพย์คุณตอนนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ แต่ cost method ก็ยังมีความได้เปรียบในแง่ของความน่าเชื่อถือ เพราะว่ามัน based on กับข้อมูลจริงที่ซื้อมาจริงลงทุนจริงณวันนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคน 2 กลุ่มที่เป็นทั้ง opponent แล้วก็ proponent นะคะ ก็คือคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะคะ จึงเป็นที่มาว่าทำไมตัวปิ๊กเองเนี่ยถึงสนใจเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าก็สอนในเรื่องของการนำมาตรฐานบัญชีมาใช้อยู่แล้ว พอเห็นว่า accounting policy มันค่อนข้างโน้มเอียงไปทาง fair value accounting เราก็เลยแบบสนใจ แล้วก็ชอบมันอยู่เป็นทุนเดิม จึงเอามันมาดูว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นพอเราเอาตัว fair value accounting เนี่ยมาลองดูว่ามันมีประโยชน์จริงๆไหม จะดีไหมทำให้มันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อะค่ะ ก็เลยริเริ่มคำถามนี้ขึ้นมาว่า ขอดู fair value accounting หรือว่า fair value information กับผลกระทบของมันในหลาย ๆ มุมมอง มุมมองแรกเลยเรามองว่า ถ้าอยากจะรู้ว่านักลงทุนเขามองว่า fair value accounting มีประโยชน์เหมือนที่ ผู้กำหนดมาตรฐานบัญชี หรือว่านักกฎหมายทางด้านบัญชีเนี่ยนะคะพยายามที่จะโน้มน้าวให้ใช้นะเห็นว่ามันมีประโยชน์ มันก็ควรจะสอดคล้องหรือมีทิศทางไปด้วยกันกับตัว stock return ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดมูลค่ามันเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นตี fair value เนาะแล้วก็พอมูลค่ามันเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บ ถ้านักลงทุนเห็นว่ามูลค่าตรงนั้นมันน่าเชื่อถือแม้ว่ามันจะเป็นประมาณการ เขาก็จะนำมาใช้ predict ในการลงทุนได้ เพราะฉะนั้นมันควรจะไปในทิศทางเดียวกันกับ stock return อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่คือคำถามงานวิจัยแรก ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ พอเราพูดถึงซีรีส์ที่1นะคะ เราโฟกัสไปที่เรื่องของ ข้อมูลนะคะที่เป็น fair value accounting เนี่ยนะคะ มันมีความสำคัญหรือว่าเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจกับกลุ่มนักลงทุนไหม ก็จะเป็นการมองในเรื่องของ capital provider จากตลาดเงินทุน ทีนี้ ซีรีส์ที่2นะคะ เราก็เลยอยากจะถามว่านะคะเป็นการสร้างคำถามในลักษณะที่ว่าแล้ว fair value accounting เนี่ยนะคะมีประโยชน์ต่อกลุ่มที่เป็น capital provider แต่เป็นตลาด หนี้หรือว่าผู้ให้เงินทุนนะคะอาทิเช่น สถาบันการเงินธนาคารอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือคำถามซีรีส์ที่2นะคะ ต่อจากนั้นพอเราพูดถึงเรื่องของประโยชน์แล้วเนี่ยนะคะ ติ๊กก็เลยไปที่ซีรีส์ที่ 3 ว่าถ้าข้อมูลที่ report แบบ Fair Value Accounting เนี่ยมีประโยชน์ การมีประโยชน์ต้องนำมาด้วย cost ก็เช่นกัน ดังนั้นเราจึงอยากรู้ในมุมมองของคนที่เป็นผู้ตรวจสอบหรือว่าผู้ที่ให้ความเชื่อมั่นกับข้อมูลที่เป็น Fair Value Accounting เนี่ยว่าในฐานะผู้สอบบัญชีเอง เขามองว่าการ report แบบ Fair Value Accounting เนี่ยน่ากลัวไหม หรือว่ามีความเสี่ยงไหม เขาจะชาร์จค่า fee หรือว่าค่าตรวจสอบบัญชีเพิ่มไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของคำถามงานวิจัยนี้ที่ดูผลกระทบของ Fair Value Accounting จาก 3 มุมมองนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนเริ่มเก็บข้อมูลเนี่ยนะคะก็ เลือกเก็บข้อมูลในกลุ่มบริษัทที่เป็นอุตสาหกรรมในอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะว่า เรามีความเชื่อว่าอย่างนี้นะคะ โดยส่วนตัวเชื่อว่าการวัดมูลค่ายุติธรรมที่เป็นสินทรัพย์หนี้สินที่มีตลาดชัดเจนอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกสต็อกอย่างเงี้ยค่ะ พวกหุ้น มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก มันมีราคาปิดราคาเปิดอยู่แล้ว แต่ว่าสินทรัพย์บางประเภทเช่นอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ถ้าเขาไม่มีตลาดซื้อง่ายขายคล่องรองรับ มันต้องมาแล้วค่ะ การประเมินโดยการใช้พวก financial model ต่างๆ การใช้ valuation ที่ค่อนข้างซับซ้อนเพื่อมาประเมินมูลค่าสินทรัพย์และหนี้สิน เราก็เลยไปหยิบจับเอาข้อมูลจากกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ที่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสินทรัพย์เนี่ยเป็นพวกที่ไม่ได้มีตลาดซื้อง่ายขายคล่อง ดังนั้นการประเมินมูลค่ายุติธรรมของเขาเนี่ยก็จะประเมินโดยการใช้พวก financial model เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเรามาดูซิว่าถ้า fair value ที่วัดจากตลาดที่เป็นตลาดรองแบบนี้ นักลงทุนยังจะเห็นว่ามีความสำคัญหรือมีประโยชน์ต่อการตัดสินใจไหมนะคะ แล้วเราก็ทดสอบนะคะจากซีรีส์แรกนะคะที่มองจากมุมมองของนักลงทุนก็เลยทดสอบด้วยการเอา return model นะคะมาทดสอบนะคะ implication ที่ได้จากซีรีส์แรกนะคะก็ได้ว่า นักลงทุนเนี่ย ให้ความสำคัญนะคะให้คุณค่ามองว่าข้อมูลตรงนี้มีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเป็นประโยชน์ต่อการ predict นะคะอนาคตของหุ้นในบริษัทที่เขาจะลงทุนนะคะนี่คือ implication ที่ได้จากซีรีส์แรก ซีรีส์ที่ 2 เราพบว่านะคะ กลุ่มผู้ให้กู้ยืมเงินกับบริษัทเนี่ยนะคะ ซึ่งเราเก็บข้อมูลนะคะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะคะโดยเฉลี่ยของบริษัทที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยแหละค่ะอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็มาทดสอบนะคะกับมูลค่าของ fair value เนี่ยค่ะที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วพบว่านะคะ จริงๆแล้วตัวของธนาคารหรือว่าผู้ให้กู้ยืมเงินเนี่ยนะคะก็มองว่า fair value เนี่ยเป็นประโยชน์นะ เพราะว่าราคาที่ขึ้นลงของตลาดนะคะที่มันทำให้มูลค่าของสินทรัพย์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันสะท้อนความมั่งคั่งของบริษัทในอนาคตว่าสินทรัพย์ตอนนี้มีเท่าไหร่ ถ้าจะขายในอนาคตจะรวยไหม จะมีกำไร จะมีกระแสเงินเพื่อมาจ่ายหนี้ไหม เขาจึงมองว่ามีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ตัวไหนที่ fair value สูง change in fair value สูง ตัวอัตราดอกเบี้ยที่เรานำมาทดสอบความสัมพันธ์เนี่ยจึงต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถ imply ได้ว่าเขาใช้ข้อมูลตรงนี้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่จะชาร์จดอกเบี้ยของบริษัทนะคะที่มากู้ยืมนะคะ คราวนี้ซีรีส์ที่ 3 นะคะ เรามามองมุมมองในเรื่องของ audit fee นะคะว่ามันมีต้นทุนแฝงไหมนะคะ การรายงานทางการเงินที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าในแง่ของผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยมองว่าการประมาณการ fair value แบบนี้เสี่ยงหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีตลาดซื้อง่ายขายคล่อง แล้วต้องใช้โมเดลที่เป็น financial models มา value แบบนี้นะคะ เราก็เลยไปเก็บค่าธรรมเนียมมาจากกลุ่มบริษัทในตลาดที่ อยู่ในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ของออสเตรเลียนะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะคะ กลุ่ม real estate เหมือนกัน เอาค่า audit fee เนี่ยนะคะมา run เพื่อทดสอบดูกับมูลค่าของ fair value ที่เปลี่ยนแปลงไป ก็พบว่าจริง ๆ แล้ว audit ไม่ได้กลัวไม่ได้มองว่ามันเป็นความเสี่ยงที่เพิ่มเติมเลยด้วยซ้ำนะคะ เราก็พยายามทำ literature review เพิ่มเติมเพื่ออธิบายว่าทำไม ปรากฏว่าสิ่งที่เราพบก็คือ ด้วยลักษณะหรือว่า nature ของสินทรัพย์บางอย่างที่มันไม่ได้มีตลาดรองรับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็น norms มันเป็นประเพณีของอุตสาหกรรมนั้น ๆ ที่เขาควรที่จะใช้ financial models ในการ value สินทรัพย์ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ extra risk ไม่ใช่ความเสี่ยงที่เป็น additional risk แล้วเขาก็ไม่ควรที่จะไปชาร์จ audit fee ที่เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมปฏิบัติกันอย่างทั่วถึงอยู่แล้วนะคะ นั่นคือ implication จากงานชิ้นที่ 3 ชิ้นนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถามว่ากระแสตอบรับนะคะจากงานวิจัยชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างจริงๆก็ได้รับการตีพิมพ์แล้วทั้ง 3 เรื่องนะคะ ทั้ง 3 ซีรีส์ก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนเห็นว่ามันมี contribution ในเชิงวิชาการบ้าง ส่วนในเชิง policy นะคะ จริงๆแล้วเราก็อยากจะบอกผ่าน นักลงทุนนะคะ หรือว่า ธนาคารผู้ให้กู้ยืมเงินเนี่ยค่ะ แล้วก็ auditor นะคะว่าจริงๆแล้ว fair value เนี่ยถามว่ามัน subjective น่ากลัวไหมก็คงจะน่ากลัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่า fair value มันอยู่ในบริบทที่ โดย nature ของมันเนี่ยมันต้อง subjective มันก็คือ norms เราไม่ควรไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน แล้วเราก็ไม่ควรไป มองมันในแง่ร้ายมากนัก เพราะว่ายังไงมันก็มีประโยชน์อยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็น fair value ที่วัดจาก ตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่องในเลเวลที่ 1 หรือจะมาเป็นเลเวลที่ 2 หรือเลเวลที่ 3 ทั้ง 3 อันนี้มีคุณค่าในเชิงของการนำข้อมูลไปใช้เพื่อการตัดสินใจหมดเลยนะคะ ส่วน auditor เองเขาก็ไม่ได้มองว่าตรงนี้เป็นภาระเพิ่มเติม เพราะยังไงที่ต้องตรวจก็ถ้าสมมุติว่าโดยเฉพาะ auditor ที่มีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยเขาจะรู้pattern ในการตรวจเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไปเพิ่มภาระงานมากนะคะ นั่นคือสิ่งตอบรับและข้อเสนอแนะโดยภาพรวมจากงานวิจัยชุดนี้แต่ว่า 3 เรื่องนะคะ ถ้าให้มองโดยภาพรวมว่างานวิจัยชิ้นที่ทำอยู่เนี้ยนะคะ ทั้งหมดซีรีส์ที่พูดมาเนี่ยบทสรุปคืออะไรนะคะ อยากสรุปอย่างนี้ค่ะว่า อยากฝากสำหรับนักลงทุนนะคะว่าถ้าเกิดคุณเห็นบริษัทไหนเนี่ยมี fair value exposure นะคะ ก็คือหมายถึงว่าการใช้ fair value ในการ report นะคะ สินทรัพย์และหนี้สินเยอะๆนะคะ สมัยก่อนอาจจะต้องกลัวเนาะว่ามันมีการประมาณการเยอะสมัยนี้นะคะ เราก็ลองเปิดใจดูก็ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วคำว่าความน่าเชื่อถือของทางบัญชีไม่จำเป็นต้องถูกต้อง 100%การคาดการณ์ที่คาดการณ์แล้วใช้ข้อมูลที่เป็น best estimate การคาดการณ์ที่มี historical data ที่ accurate มาทำ fair value ให้มันมีความเป็น faithful representation เนี่ย มันก็สามารถทำให้การ predict ของนักลงทุนแม่นยำเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนก็ต้องอัปเดตกับตัวเองเสมอนะคะ หมายถึงว่าติดตามในวงการนี้นะคะ ว่าตอนนี้ fair value เนี่ยมันแต่ละสินทรัพย์ fair value model ไหนมันเหมาะสมกับสินทรัพย์แบบไหนนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ทันรู้เท่า แล้วก็ตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับในเชิงของวิชาการนะคะ จริงๆ แล้วงานนี้ทำในบริบทของตลาดหลักทรัพย์ ในออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทีนี้ คือถ้าเราอยากจะลองดูในบริบทของประเทศเรานะคะ ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งจริงๆแล้ว Capital Market หรือว่าตัว Mechanism ในตลาดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างมีความโดดเด่น แล้วแตกต่างจากออสเตรเลียเยอะมากนะคะ อย่างเช่น เรื่องโครงสร้างของบริษัทที่เห็นได้ชัดเลยก็เป็นเรื่องของ family run business อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น management team ก็อาจจะมามีผลในการทำ value ค่อนข้างเยอะมาก เราจะนำตรงนี้ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมก็ได้ว่าเมื่อบริบทมันเปลี่ยนอย่างเงี้ย implication มันเปลี่ยนไหมอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ส่วนสำหรับตัวของนักศึกษานะคะ อาจารย์ก็อยากจะฝากบอกว่า จริงๆแล้วเราเป็นคนแฟร์ๆเนาะคนแฟร์ๆก็น่าจะลองเปิดใจชอบอะไรที่มันเป็นแฟร์ๆเป็น estimate นะคะ เพราะฉะนั้น คาดการณ์ในอนาคตนะคะ คือใครที่คาดการณ์ในอนาคตได้แม่นยำกว่า คนนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้วแหละ เพราะเราอยู่ในยุคที่เป็นแบบ information driven นะคะ เพราะฉะนั้น fair value ก็มาจากคอนเซปต์เดียวกัน information driven นะคะ เพื่อทำนายอนาคตนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ อดทนรับฟังนะคะ ความในใจแล้วก็ความชื่นชอบเป็นส่วนตัวของตัว ปิ๊กเองนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมรับฟัง Easy Talk Easy Listening ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Thank you for listening. ติดตาม episode ต่อไปได้ผ่านทุกช่องทางของ KKBS แล้วพบกัน ขอบคุณค่ะ KKBS Podcast Easy Talk Easy Listening.